ดูดไขมันเท่ากับลดน้ำหนักไม่จริงนะครับ จริงๆเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ ต้องบอกว่าการดูดไขมันเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ใหญ่มากๆของคนไข้หลายๆคนอยู่แล้ว เพราะว่าคนไข้หลายๆคนเนี่ยมีลักษณะของไขมันที่พอกอยู่ในชั้นผิว การดูดไขมันเนี่ยจะแก้ปัญหาไขมันในชั้นผิวได้นะครับทำให้ตรงที่พอกเป็นเหมือนกับห่วงยางมันลดลงไป แต่การดูดไขมันจะไม่สามารถแก้ปัญหาอื่นๆได้ เช่นเรื่องของกล้ามเนื้อโครงสร้างที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่นต้นขาที่มีกล้ามเนื้อใหญ่ นักกีฬา หรือแม้กระทั่งเป็นพวกเกี่ยวกับไขมันที่อยู่ข้างในช่องท้อง เป็นไขมันที่หนาๆ เหมือนกินแอลกอฮอล์เยอะๆ กินของหวานเยอะๆ แล้วพุงหนาๆ เวลากินข้าวอิ่มๆ แล้วพุงหนาๆ อันเนี้ยหมอจะไม่สามารถดูดไขมันตรงบริเวณส่วนนั้นได้นะครับ จริงๆ ก็ต้องบอกว่าความเข้าใจผิดว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นมาเป็นไขมันอย่างเดียว จริงๆ ก็ไม่เสมอไป บางคนอาจจะเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อ ขนาดของกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้น กระดูกที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ หรือสรีระต่างๆที่ใหญ่ขึ้น อันเนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่หมอไม่สามารถช่วยด้วยการดูดไขมันได้ ความหย่อนของผิวอย่างเงี้ย การลดน้ำหนักเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะช่วยเรื่องความหย่อนของผิวได้เสมอไป แต่การดูดไขมันที่คู่กับนวัตกรรมการกระชับผิว อันนี้สามารถมาช่วยเรื่องความหย่อนของผิวได้ด้วยนะครับ เมื่อการทำ J-Plasma เนี่ยมันสามารถช่วยเรื่องผิวได้ด้วย ดังนั้นยังไงก็ตามนะครับก็ต้องมีการลดน้ำหนักเข้ามาช่วยด้วย การลดน้ำหนักเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดขนาดของกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อต่างๆได้ด้วยนะครับถ้าลดอย่างถูกวิธีนะ เรามาสรุปเลยการดูดไขมันเนี่ยไม่เท่ากับการลดน้ำหนักแน่นอน เพราะการดูดไขมันเนี่ยมันตอบโจทย์แค่ปัญหาเดียวคือเรื่องของไขมันในชั้นผิวบวกกับช่วยกระชับผิวได้ แต่มันเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายๆคนไม่สามารถแก้ได้ก็คือไขมันที่พอกอยู่นั่นเอง ดังนั้นมันสามารถทำให้ล่นระยะเวลาช่วยเราให้เราสามารถมีหุ่นที่สวยขึ้นได้เร็วขึ้นกว่าการลดน้ำหนัก อันนี้คือเป็นตัวช่วยเรานะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่หลายๆคนที่พยายามลดน้ำหนักตัวเองด้วยการคุมอาหารออกกำลังกายแล้วยังไม่ได้ผลการดูดไขมันก็สามารถที่จะมาช่วยตรงนี้ได้ให้สัดส่วนดีขึ้นได้ เป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลที่หมอได้เล่ากันไปนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยใดๆนะ ก็สามารถทิ้งไว้ได้นะครับ ทิ้งคำถามไว้ได้หมอก็จะมาตอบคำถามให้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยนะ